ด้านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะก็นำทีมส่งมอบชุดทดสอบสารเสพติด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ชุดค่ะตอกย้ำนโยบายนายกรัฐมนตรีนะคะด้วยโครงการภาครัฐจริงใจข้าราชการไร้ยาเสพติดสร้างความเชื่อมั่นพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ ช่วงเช้าวันนี้ที่หน้าอาคารหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรตำบลเขาตุมอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีพลโทนรทิพย์โพยนอกโพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่นะคะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาได้นำขบวนส่งมอบชุดทดสอบสารเสพติดในปัสสาวะให้กับหน่วยในโครงสร้างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ชุดตามโครงการตรวจหาสารเสพติดของข้าราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภาครัฐจริงใจข้าราชการไร้ยาเสพติดเพื่อคัดกรองและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้กล่าวถึงปัญหายาเสพติดยังคงเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงและส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การมีข้าราชการที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยเริ่มจากการตรวจคัดกรองผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานความมั่นคงเป็นอันดับแรกจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความไว้วางใจระหว่างภาครัฐและประชาชน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้มุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหายาเสพติด การตรวจคัดกรองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชน ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดี และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างแน่นอน ไม่เพียงแต่ยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติราชการ ให้มีธรรมาภิบาลและความโปร่งใสเท่านั้น ยังเป็นรากฐานสำคัญในการร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและเข้มแข็งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปครับ